สวัสดีพี่น้องช่างเดช ชาแนล ครับ
ของละ700
มานั่งบนฝนตกพี่น้อง บรรยากาศดีดียามแลงฝนตกพร้อม นั่งชมวิวพี่น้อง ตก ฟ้าเหลื่อมเพราะฟ้าบ่ นั่งฟังเสียงฝนพี่น้องบรรยากาศดีครับ ยามมื้อแลง ฟ้าฮ้องบุบบั่มบุบบั่มเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ป่าอยู่สวน คิดฮอดบรรยากาศอยู่บ้านนอกเราบ่น้อพี่น้อง เป็นแบบนี้ ผู้ใดทำงานอยู่ในเมืองหลวงในเมืองกรุงก็ เบิ่งบรรยากาศตามบ้านนอกเราเด้อพี่น้อง ฟังเสียงฝนตกพี่น้อง นั่งเอาบรรยากาศฟ้าเหลื่อม ฟังเสียงฝนตก บรรยากาศดีครับพี่น้อง นอนหลับสบายแล้วฝนตกแล้วนี่พี่น้องเลย ผมมักบรรยากาศแบบนี้
เอาแข็งใช่ก็เอา มาหลายเอง
ทำไม บรรยากาศหม่องเก่าหม่องเดิมพี่น้องเลยสถานที่แห่งนี้สถานที่ถ่ายทำของเฮา ไปมากินน้ำบาวเขียวคือเก่าอ่ะบาวเขียวกันพี่น้อง
เอาไปแดกมา มาใส่ข้าวเจียวให้แก้วให้จับแก้ว
บาวเขียวลงมือแล้วโอ้เจ๊ก็มากินน้ำเริ่มมื้อนี้พี่น้องเลย
ฝากทอดน้ำลูกน้องให้ลูกน้องแกงน้ำให้สู้กิน
เจ๊มากินข้าวลูกน้อง
ใช้ได้ค่ะ
เฉพาะฝนตก
ใส่ทานหลาย
ใช้ร้ายเลยใส่พอกเทสิ
มานี่
ปลาแดกเราแซ่บบ่
ก็ไปกี้เขากินด้วย
ใส่พ่อนแซ่บหวะ ใส่ผักเน่ามีบ่ ผักเน่า ไม่กินเอาผักเน่ามาแล้วก็จะไปกินเอาผักก็พี่เขียว มีก็
บ่มีว่าพ่อน
มีบ่มีก็บ่เอาได้พ่อนเขาถามซื่อ
มาเด้อพี่น้อง สนแถวกันแน่เด้อคลิปนี้เสียงเพราะว่าคนจำนวนหลายคลิปนี้ กะสิเว้าเสียงดังโจ้เจ้กันแน่ อดสาเบิ่งให้แน่เด้อพี่น้อง
นั่ง นี่เขาที่กินอยู่เนี่ย น้ำปลาเท่าเนี่ย โอ้มีก่อน มีดประคม
ไปรับไหมรับมันแปลกว่านี้ ไปผลไหมเอาอัน ค่อยๆใจเย็นดูเป็นแปล หินเปีย
รถเริ่มนี่ก็แต่เริ่ม
บัดนี้ก็ไปผลหินไหม หินอยู่หน้าบ้านก็มี อยู่หม่องข่อยล้างมือ ไปนั่งผล
โอ้แกงน้องใหม่แซ่บ
นำปากเจ้าของ
ใส่ผักเนี่ยผักอย่างพ่อน
ยังไงแล้วบ่กินผักกระแยงเป็นไงแซ่บบ่ยาย
เนี่ย
ไปว่าแล้ว ลองเบิ่งจักเทื่อผักกระแยงให้มาต้มขึ้นไปให้แซ่บ
มาของบ่มี เพิ่นกับบ่กินไปกินในเบิร์ด ยับเข้ามาก่อน
นั่นนะก็มาฟันสิตกไงหลังต่ำ
หน่อยบ้านนี่ว่าฝนตก อาจจะเปลี่ยน
มันเลยได้บรรยากาศบ่มานั่งกินนี่ จะมากับมาไทยตัว มันเป็นสตูดิโอข่อยแล้วมึงนี่ มองไทยถ้ำน่ะ เป็นตะเบิงเป็นตะเบิงวัดซาเบิงไงเด้อพี่น้องเอ้ย แต่พอเอาเขียว แนวแสบมันข่อยคือหมกปลากับอัน
ตัวบ่ซื้อลังมาใส่ลังใบละ90 บาท
ตาคือลำใช้เสื้อผ้านั่น
ลังอะไร
ยกคลิปเลย เนาะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเลย จับข้าวเจ๊ ไปแดกกับเป็นโต จำไปแดก แดกเป็นโตพี่น้อง
น้ำมันนัวครับ น้ำมันนัว
นัว
จับไปแดกเป็นโตพี่น้อง
เป็นนัวจนหมด เจเจขึ้นเลยกันหลักเคาะ
ตักใส่อีกวะ มาแล้วอ่ะ
ก็จะเห็นจะคุณน้ำหลังเนาะ
เออถ้าว่าอยากกินน้ำหลัง
หลักใช้บนนัว
เพราะเจียวต้มน้ำมันยังใส่ผงนัวเลย
ของเขามักนะ
มาเขาใส่ผงนัววะ
คนมักกับมัก แต่ว่าญาติบ่เหลืออยู่ แต่ว่าญาติรักใส่เลย
มาเอาใส่บนนัวแล้ว
เฮ้ยบ่เคย
นั่นไปหรอ ผมบ่เห็นกับตาอย่าไปเสียถามว่ารักใส่ไว้ขนาด
ลุงเริ่มมาแล้วตอนนี้
บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยกินข้าวตามตาฝน ฝนก็ตกเลยพี่น้องคน ข้างหน้าต่างเนาะ หลังบ้านเท่ากับเป็นสวน บรรยากาศที่ดียามแลงพี่น้อง
ทำไมมันแนมมาใหม่เลยหวาน
เพิ่นก็มาเถอะ
บ้านเพิ่น
บ้านเพิ่นอยู่จังหวัดไหน
แค่นครพนมหรือมุกดาหารนี่แหละ
เพิ่นคือบอกเพิ่นคือบอกลาวคือเฮาอยู่
อ่ะนครพนมมุกดาหารไหม
บ้านแล้วคนอยู่โคราช
อืม
ใจเนาะ
อืม
ใจวะ
เผ็ดระเบิดกูอ่ะ
บ่เอาลูกโดดก็ถิ่มใส่หม้อนำ
เผ็ดแล้ว แกงเผ็ดเลย
ลูกโดดของเขาไม่ต้นไหม
อ๋อ
พี่น้องกินของกันได้หลายคนมาแสบเนี่ย
เขามาก็โดยพ่อที่กินเขาร้ายแต่ว่า
ยัง
เดี๋ยวกินหมดติ๊กนึง
แบ่งมาเลย กินเน้นเบิดกินแกงก็ไม่เด่นให้มันเบิด
บ่ายพ่อเด็ดกินกันอยู่
พี่น้องเลย
หมดสองสามห่อ
มันนั่นมาจมมาเจ้าของอ้วน คือตุ้ยแท้เขาว่า มาตุ้ยหรอ ทำนั่น เอาพี่น้อง กินข้าวแซ่บท้องหัวมวนกัน
แสบความ ตำบุ้งมาแสบไม่แสบตอนเนาะ
อ่ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชม ช่างเดช ชาแนลครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ปรุงอร่อยได้